สวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้มาอยู่ผมเจมส์เบ็ดบินจาก Channel AjFrog TV อีกเช่นเคยนะครับมาวันนี้เป็นวันจันทร์จริงๆวันอาทิตย์เราต้องประกาศผลสุ่มแจกเหยื่อ เจ็ทเข้ X2 นะครับจากผู้ที่ส่งผลงานใน AjFrog FC กันแต่เมื่อวานผมติดภารกิจหลายอย่างมากไปถ่ายคลิปติดแพ็คของติดส่งของถ่ายคลิปไม่ทันนะครับวันนี้ก็มาถ่ายวันจันทร์อาจทะเลไปบ้างแต่เราแจกทุกอาทิตย์แน่นอนนะครับโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะมากมายเพราะผมพูดไปคุณก็ไม่ดู มาไปดูกันเลยใครส่งผลงานในกลุ่ม AjFrog FC บ้างและ สุ่มวงล้อว่าใครจะได้เหยื่อ เจ็ทเข้ X2 ฟรีอาทิตย์นี้พร้อมแล้วไป เรามาอยู่หน้ากลุ่ม AjFrog FC พูดคุยปรึกษาส่งผลงานเหยื่อ AJ อย่างที่ผมพูดเลยครับกลุ่มนี้นอกจากผลงานส่งผลงาน เจ็ทเข้ X2 แล้วเราสามารถโพสต์ถามทุกอย่างเกี่ยวกับช่อง AjFrog TV ได้เลยไม่ว่าจะงงเรื่องรอกเรื่องคันเรื่องสายโพสต์ได้เลยเชื่อว่าจะมีหลายคนมาช่วยกันตอบถึงไม่มีใครตอบเดี๋ยวผมตอบเองเป็นคำตอบผมตอบเองบางคนแชทมาแล้วนะเจมไม่ได้ตอบเดี๋ยวอาทิเช่นเนี่ยอาทิเช่นแบบเนี้ยผมตอบไม่ทันเนี่ยอย่างเนี้ยเพิ่งเปิดเลยอะไรเนี่ยพี่ครับ นะครับมีเหยื่อกบยางราคา70ไหมอะไรเงี้ยอ้าวแล้วบล็อกผมทำไมเนี่ย ไม่สามารถติดต่อได้บล็อกทำไมเนี่ยไม่เข้าใจนะครับ เนี่ยบางคนมันเยอะจริงนะเจมมีรอกขายไหมเป็นรอก spinning อะไรพวกเนี้ยหลายคนเลยเนี่ยผมตอบไม่ทันนะครับดังนั้นมาโพสในกลุ่มนี้แล้วผมจะตอบทุกข้อความนะครับเพราะบางทีผมไม่เห็นถึงเห็นก็อาจจะไม่มีเวลาตอบแต่ถ้าอยู่หน้าโพสอย่างเงี้ยเราไม่ลืมเรามาตอบกันทุกวันอยู่แล้วนะครับโอเคว่าแล้วก็มาสุ่มกันเลยมาดูกันซิผลงานมีใครบ้างนะครับเยอะแยะตะแปะขายถั่วหมดเลยเพราะเหยื่อเรามันกัดดีจริงๆผมจะยกตัวอย่างแค่ว่าผลงานใครที่ผ่าน จับฉลากได้และผลงานใครที่ไม่ผ่านนะครับซึ่ง1โพสต์ก็1ฉลาก2โพสต์ก็2ฉลาก10โพสต์10ฉลากดังนั้นใครส่งงานเยอะก็มีฉลากเยอะมีโอกาสสุ่มได้เยอะกว่าเขานะครับนี่อย่างน้องท่านนี้นี่ เจ็ทเข้ X2 ได้มาวันแรกก็ได้ตัวเลยนี่ รูปที่1ต้องได้เลยคือรูปคู่หน้า2อ้าปากเห็นเหยื่อชัดเจนอย่างนี้นะครับตรงกลางกติกาได้รับการสุ่มแน่นอนมีสิทธิ์ลุ้นประมาณนั้นแน่นอนคนที่ไม่ได้อย่างนี้นะครับไม่เห็นหน้าคนตกนะครับอย่างนี้ไม่ได้นะครับง่ายๆ2อย่างแค่นี้แล้วแบบผมก็สุ่มรายชื่อไว้หมดแล้วนะในนี้ใครที่ส่งผลงานนะครับสังเกตใครส่งบ่อยก็จะเห็นหน้าบ่อยนะครับดู นี่อย่างนี้นะครับโอเคอย่างนะตู่ครับมือใหม่สายอ่อนเนี่ยคนนี้ส่งบ่อยมากนะเจสเคสีชมพูเนี่ยเจสเคสีชมพูเนี่ยส่งให้ชมกันแทบทุกวันนะครับรายชื่อเขาจะมีเยอะกว่าคนอื่นนะครับอ่ะว่าแล้วก็มาสุ่มกันเลยนะครับสังเกต stop ดูแล้วไปนับโพสต์เลยว่าตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วถึงวันนี้ใครโพสต์กี่โพสต์ใครโพสต์กี่โพสต์นะครับรายชื่อจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับว่าแล้วก็มาส่งเลย1 2 3ไป หน้ากันไปเลยเนี่ย ลุ้นลุ้นลุ้น เอา ยินดีกับนะตู่ครับมือใหม่สายอ่อนอีกแล้วบอกแล้วนะครับคนที่โพสต์เยอะกว่าเขาส่งผลงานเยอะกว่าเขาก็จะมีฉลากเยอะกว่าเขายินดีกับนะตู่มือใหม่สายอ่อนด้วย นะครับติดต่อรับรางวัลได้เลยเดี๋ยวก่อนฝากบอกนิดนึง TikTok นะเจมมึงเปิดได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆเกือบ2 อาทิตย์แล้วแหละนี่เพิ่งหัดเล่นนะครับก็ติดตามผลงานนะเจมแบบอีกมุมหนึ่งของการที่ไม่ใช่ลง YouTube ได้ในนี้นะครับเพราะบางทีแบบอยากตัดคลิปสั้นๆอะไรลงใน TikTok เนี่ยเขาฝากมา follow มาติดตามกันนะครับชื่อ Account ก็ตามนี้เลยนะครับผมเนี่ยก็มีคลิปสั้นๆอะไรที่แบบเราไม่ลงใน YouTube ในนี้มีนะครับฝากด้วยนะจ๊ะ อ่ะก็ยินดีกับนัทตู่ด้วยนะครับรอบที่2แล้วนะที่เขาได้รางวัลไปเพราะว่าเขาขยันส่งผลงานนะครับดูเป็นตัวอย่างเลยคนนี้โพสต์บ่อยมากๆนะครับไม่เชื่อก็ไปเลื่อนดูในกลุ่มเอาโพสต์บ่อยอย่างที่ผมบอก1โพสต์ก็1ฉลาก2โพสต์ก็2ฉลาก10โพสต์ก็10ฉลากคนนี้โพสต์เป็น10โพสต์ก็มีโอกาสได้เยอะกว่าคนอื่นนะครับโอเคทั้งนี้ทั้งนั้นนี่คือการสุ่ม1อาทิตย์เราแจกกัน1ตัวอยู่แล้วค่าส่ง50 บาทเหมือนเดิมแต่ ถ้าอยากได้ชัวร์ๆแบบไม่ต้องสุ่มล่ะ ทำยังไงเหมือนเดิมครับอย่างที่อาจารย์พูดส่งคลิปมา3คลิปนะครับได้ปลาทุกคลิปนะคลิป1ได้ปลาคลิป2ได้ปลาคลิป3ได้ปลา3คลิป3ตัวนะครับไม่ต้องตัดต่อเดี๋ยวผมตัดเองได้ส่งมายาวๆได้เลยเดี๋ยวผมตัดเองนะครับแลกไปเลยกบ เจ็ทเข้x2 ฟรี1ตัว ถ้าอยู่ใกล้มารับฟรีเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะเป็นคลิปจากทางบ้านมาให้ชมเหมือนกันกับการที่ว่าส่งมาแลกเหยื่อไปที่ทำช่วงนี้ขึ้นมาอยากจะบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่แค่นะเจมที่ตกได้ลูกค้าที่ซื้อไปเขาก็ได้เว้ยมันกัดดีจริงๆมันทำคลิปง่ายจริงๆเพราะเหยื่อมันตัวเล็กปลากัดไม่ระแวงนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าทางบ้านเขาตกเป็นยังไงไม่ต้องใช้กล้องแพงไม่ต้องใช้อะไรเป็นยังไงไปดูป้าย
โอ้ย
เห็นไหม
ฝากผลงานเหยื่อ เจ็ทเข้ X2 ไว้ด้วยครับ
มองไม่เห็นเลย
เจ็ทเข้ X2 ฝากไว้ด้วยนะครับ เจ็ทเข้ X2 เต็มคอเลยครับ ตัวที่3แล้ว เจ็ทเข้ X2 2.5 เซน
อ้าวตามนั้นนะครับคุณผู้ชมผลงานจากทางบ้านไม่ต้องใช้กล้องแพงอย่างที่ผมบอกกล้องโทรศัพท์ก็ได้ตกขำๆอะไรอย่างเงี้ยตามคลองแถวบ้านอะไรเงี้ยก็ได้ปลาแล้วผมจะสื่อเห็นว่าเหยื่อตัวมันเล็กเนี่ยการที่ซื้อเหยื่อเราไปเราสามารถหาความสนุกจากการตกปลาเนี่ยได้เพียงใกล้บ้านแค่คลองหน้าบ้านคลองเล็กหน้าบ้านไม่จำเป็นต้องไปออกเขื่อนออกไกลให้เสียงบประมาณมากมายคลองหน้าบ้านน้ำน้อยๆก็ได้ปลาแล้วนะครับสุดท้ายนี้ไม่รู้จะมีใคร ดูถึงตรงนี้ไหมนะ จากคลิปที่แล้วผมบอกเลยนะว่าทุกๆวันอาทิตย์หรือวันจันทร์เนี่ยผมจะอัปเดตข่าวสารกับการประกาศแจกอย่างนี้นะครับอย่างที่ถ้าใครดูคลิปที่แล้วเนี่ยจะรู้ว่าเจ็ทเคเราจะเลิกผลิตแล้วนะครับเพราะว่าจะผลิตแค่200ตัวสุดท้ายซึ่งตอนนี้ก็เหลือ100กว่าตัวแล้วแหละ ลดไปเยอะเหมือนกันน่าจะ100หน่อยๆนะครับดังนั้นปีหน้าผมต้องทำรุ่นใหม่ผลิตขึ้นมา ดังนั้น หลายคนรู้แล้วว่าปัญหาเจ็ทเข้คืออะไร นะย้อนไปดูคลิปแจกอาทิตย์ที่แล้ว วันนี้ผมมา spoil เหยื่อของปีหน้านี่ คุณเห็นนิ้วก้อยไหม คุณเห็นกบไหม spoil เหยื่อของปีหน้าเล็กเท่าข้อนิ้วก้อยข้อเดียว อ่ะ เงียบไว้นะเงียบไว้นะสำหรับคนดูคลิปจบเท่านั้นกบของเราปีหน้าตัวเล็กกว่าเดิมตัวเล็กกว่า เจ็ทเข้ x2 2 เท่า วางขายปีหน้า ตอนนี้อยู่ในช่วงการ test ขนาดเท่าเดิมแต่เล็กกว่าเดิมมีข้อดียังไงเดี๋ยวรอติดตามปีหน้า spoil นี้สำหรับคนดูคลิปจบเท่านั้นนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย ใครอยากได้ของฟรีเข้ากลุ่ม AjFrog TV สิครับเหยื่อเราซื้อ1แจกร้อยบาย